การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยวิธีรำไม้พลอง การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยวิธีรำไม้พลอง เป็นการพัฒนามาจากท่ารำไม้พลองของป้าบุญมี โดยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข และกองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ได้มีการวิจัยและพัฒนา พิสูจน์แล้วว่าเป็นการออกกำลังกายที่มีประโยชน์ต่อผู้ปวดหลังในผู้สูงอายุ จึงได้จดลิขสิทธิ์เป็นของไทยแล้ว วิธีการออกกำลังกาย ก่อนออกกำลังกายควรอบอุ่นร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ นาที วิธีการออกกำลังกาย การบริหารมี สิบสอง ท่า แต่ละท่าสามารถทำตามจำนวนครั้งที่ต้องการ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้ง โดยนับในใจไปด้วย จะทำให้จิตมีสมาธิ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึก อาจเริ่มทำแต่ละท่าในจำนวนน้อยครั้ง เช่น สามสิบ ครั้ง และเคลื่อนไหวช้าๆ เมื่อเกิดความชำนาญจึงเพิ่มจำนวนครั้งและความเร็ว หากเหนื่อยอาจหยุดพักระหว่างท่าประมาณครึ่งถึงหนึ่งนาที แล้วทำต่อ จะช่วยให้ปอด หัวใจ และกล้ามเนื้อต่างๆทำงานดีขึ้น การออกกำลังกายด้วยท่าบริหารร่างกาย สิบสอง ท่าได้แก่ หนึ่ง ท่าเขย่าเข่า ยกขาข้างใดข้างหนึ่งพาดบนโต๊ะ เก้าอี้ หรือสิ่งที่รองรับน้ำหนักได้ ความสูงหรือต่ำของโต๊ะขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละบุคคล ขาข้างที่ยืนย่อรับน้ำหนักเล็กน้อยพยายามให้หลังตรงให้มากที่สุด ใช้มือทั้งสองข้างจับที่เข่าและเขย่าเบาๆ ขึ้นลงจนครบ เปลี่ยนข้างทำเช่นเดียวกันจนครบตามจำนวนครั้งที่กำหนด ผู้เริ่มต้นควรทำจากน้อยๆ เช่น สามสิบ ครั้งก่อน สอง ท่าเหวี่ยงข้าง ยืนตรง แยกขาให้ห่างกันพอสมควร หน้ามองตรงไปข้างหน้า มือทั้งสองข้างจับปลายไม้ วาดไม้ออกด้านข้างลำตัวทางขวา ขึ้นตั้งตรง พร้อมกับโยกตัวและย่อเข่าลงนับหนึ่ง วาดไม้ไปทางซ้าย ทำสลับกันจนครบตามครั้งที่กำหนด สาม ท่าพายเรือ ยืนตรง แยกขาพอสมควร หน้ามองตรง มือทั้งสองข้างจับปลายไม้ และตั้งขึ้นด้านข้างลำตัวทางขวา วาดแขนซ้ายจากแนวตั้งไปแนวนอน ส่วนแขนขวาจะถูกผลักไปจนด้านหลัง ลักษณะคล้ายการพายเรือ นับหนึ่ง ทำซ้ำหลายๆครั้ง และเปลี่ยนข้างทำเช่นเดียวกัน สี่ ท่าหมุนกายหมุนเอว ยืนตรง แยกขาสองข้าง ใบหน้ามองตรง มือทั้งสองข้างจับที่ปลายไม้พลอง วาดไม้ไปแนวนอนไปทางด้านข้างขวา และหมุนลำตัวให้รู้สึกตึงกล้ามเนื้อ พร้อมย่อเข่าขวานับหนึ่ง วาดไม้และหมุนตัวไปทางซ้าย ทำเช่นเดียวกันนับสอง ทำสลับกันไปจนครบจำนวนครั้งที่กำหนด ห้า ท่าตาชั่ง ยืนตรง แยกขาสองข้าง ไม้พาดบ่า แขนทั้งสองข้างโอบปลายไม้ไว้โดยใช้ข้อมือ เอียงตัวไปทางขวาและวาดปลายไม้ข้างเดียวกันลงมา พร้อมย่อเข่าซ้ายนับหนึ่ง เอียงตัวไปทางซ้ายทำเช่นเดียวกันนับสอง ทำสลับกันไปจนครบตามจำนวนครั้งที่กำหนด หก ท่าว่ายน้ำวัดวา ยืนตรง แยกขาสองข้าง หน้ามองตรงไปข้างหน้า ไม้พาดบ่า แขนทั้งสองข้างโอบปลายไม้ไว้ วาดปลายไม้ให้เป็นวงเหมือนว่ายน้ำไปข้างหน้า วนรอบให้ได้หนึ่งรอบ นับหนึ่ง ทำซ้ำจนครบจำนวนที่ต้องการ เจ็ด ท่ากรรเชียงถอยหลัง ยืนตรง แยกขา หน้ามองตรงไปข้างหน้า ไม้พาดอยู่บนบ่า แขนทั้งสองข้างโอบปลายไม้ไว้ วาดปลายไม้ด้านซ้ายให้เป็นวงไปข้างหลัง เหมือนว่ายน้ำท่ากรรเชียง ถอยหลังให้ได้หนึ่งรอบนับหนึ่ง จากนั้นวาดปลายไม้ให้เป็นวงกลมไปข้างหลัง ด้านขวานับสอง ทำสลับกันจนครบจำนวนที่ต้องการ แปด ท่าดาวดึงส์ ยืนตรง ส้นเท้าทั้งสองข้างชิดกัน ปลายเท้าแยกกัน ไม้พาดบนบ่าแขนทั้งสองข้างโอบปลายไม้ไว้ วาดปลายไม้ลงด้านขวา ในขณะที่ปลายไม้ด้านซ้ายก็จะวาดขึ้นด้านบนโดยอัตโนมัติ ทั้งนี้จะรู้สึกตึงที่ไหล่ซ้ายนับหนึ่ง จากนั้นให้วาดปลายไม้ลงทางด้านซ้าย โดยที่ปลายไม้ด้านขวาจะวาดขึ้นด้านบนโดยอัตโนมัติ แล้วนับสอง ทำสลับกันไปจนครบ เก้า ท่านกบิน ยืนตรง แยกขาสองข้าง หน้ามองตรง ไม้พาดบ่า แขนทั้งสองข้างโอบปลายไม้ไว้โดยใช้ข้อมือ หมุนลำตัวและไหล่ไปทางขวาตามแนวราบ ให้ไม้ชี้ไปข้างหน้า พร้อมย่อเข่าขวาลงเล็กน้อยเพื่อความสมดุล นับหนึ่ง จากนั้นหมุนตัวไปทางด้านซ้าย ทำเช่นเดียวกัน นับสอง ทำสลับกันไปจนครบจำนวนที่ต้องการ สิบ ท่าทศกัณฐ์โยกตัว ยืนตรง แยกขาสองข้างเพื่อความมั่นคง ใบหน้ามองตรง จับไม้พลองห่างประมาณลำตัว แขนทั้งสองห้อยทิ้งลงด้านหน้า มือทั้งสองข้างจับไม้พลองตามแนวราบไว้ที่หน้าต้นขา ค่อยๆย่อเข่าขวาพร้อมโยกตัวไปทางขวา ให้ไม้พลองยังขนานอยู่กับพื้นนับหนึ่ง ทำซ้ำโดยย่อเข่าซ้ายโยกตัวไปทางด้านซ้าย ทำเช่นเดียวกันนับสอง ทำสลับกันไปจนครบ สิบเอ็ด ท่ายกน้ำหนักจับไม้ข้ามหัว ยืนตรง แยกขา หน้ามองตรง แขนทั้งสองข้างห้อยลง มือจับไม้ไว้ที่หน้าต้นขา ค่อยๆวาดไม้ข้ามศีรษะและดึงลงด้านหลังของศีรษะลงมาช้าๆ จนไม้พลองหยุดในท่างอข้อศอก จากนั้นวาดไม้ข้ามศีรษะกลับมาอยู่ในท่าเดิมนับหนึ่ง ทำซ้ำจนครบจำนวนที่ต้องการ สิบสอง ท่านวดตัว ยืนตรง แยกขา ใบหน้ามองตรง แขนทั้งสองข้างห้อยลง มือจับไม้พลองให้ขนานพื้นไว้ที่หลังต้นขา ค่อยๆย่อเข่าลงทั้งสองข้างให้สมดุล ใช้ไม้นวดหรือคลึงลงบริเวณหลังต้นขา ก้น และบริเวณหลังระดับเอวตามใจชอบ ค่อยๆยืดเข่าขึ้น ยืนตรง นับหนึ่ง ทำซ้ำจนครบจำนวนที่ต้องการ ระยะคลายอุ่น หลังจากออกกำลังกายแล้ว ควรคลายอุ่นร่างกาย โดยการทำกายบริหารแบบเดียวกับอบอุ่นร่างกายนาน ห้าถึงสิบ นาที อาการเตือน ข้อพึงสังเกตระหว่างออกกำลังกาย หากท่านมีอาการดังต่อไปนี้ให้หยุดออกกำลังกายทันที หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยมาก แน่นหน้าอก สอง ใจสั่น หายใจขัด หรือหายใจไม่ทั่วท้อง สาม คลื่นไส้ เวียนศีรษะ หน้ามืด สี่ ควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายหรือการทรงตัวไม่ได้ ประโยชน์ที่ได้ หนึ่ง ทำให้กล้ามเนื้อหลังและลำตัวเกิดความยืดหยุ่นขึ้น สอง ลดอาการข้อไหล่ติด สาม ลดอาการปวดหลังเมื่อปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ สี่ กระตุ้นการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือด ระบบหายใจ และอื่นๆในร่างกายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า ร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า การเคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่องไวขึ้น หก ลดไขมันส่วนเกิน เจ็ด สมองปลอดโปร่งและสุขภาพจิตดี
กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย